เปิดรักเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
อ่า
อ่า
เจ๊
ชวนมาหน่อยเนาะไปวันนั้นใคร
อ่ะเชิญชวนเชิญ
ค่ะ
แบบว่าว่างๆมา
ชวน
ใช่ค่ะ
เขาน์ดาวน์ด้วยกันค่ะ
จริงๆเขามี pre countdown ตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ ก็เป็นแบบมีดนตรีมีเทศกาลมีความ festive ตั้งแต่วันนี้ก็มาเซ็นทรัลเวิลด์ได้เลย หรือว่าจะแบบมาวันที่
อืม
สามสิบเอ็ด เลยก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่ไม่สะดวกมาก็มีไลฟ์ติดตามชมทางไลฟ์ได้นะคะทุกคน
นี่เอออ่ะแล้วเขาดาวเคยเฟิร์นไปไหนคะ
ตอนนี้ก็มี plan กับเพื่อนๆ แต่ว่าก็กำลังอยู่ในช่วงเคลียร์ความฉุกละหุกปลายปีอยู่ค่ะ
เออ
ก็คือไม่รับงานใช่ไหมเรา
ไปต่างประเทศเหรอ
คือมันเป็นรับมาแล้วค่ะส่วนใหญ่งานก็เป็นเป็นช่วงที่เคลียร์ค่ะ
เคลียร์งาน
ใช่
อันนี้คืออยากจะไปต่างประเทศหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะคิดว่าจะไปต่างประเทศเป็น plan
อ่าไปกี่ปีคะไปกี่ปี
ไปวันสิบหกด้วยเดี๋ยวอะไรเนี่ยคะ แค่ปีใหม่เนี่ยแหละค่ะ
อ่าไปเขาดาวน์หน่อยมีประเทศเล็ง่ไว้ยังว่าจะไปโซนไหนยังไง
ใช ก็มีเล็งๆไว้แล้วค่ะ plan ไว้แล้วเหมือนกัน
อ่า เป็นโซนอะไร
โซนๆค่ะ
โซนโซน
ใช่
หลายคนคาดหวังเนาะไปกับครอบครัวไปกับเพื่อนหรือว่าชวนหนุ่มนายไปด้วยคะ
ตื่นถามเถอะ เออ น้องนาย
จริงๆก็คุณคุณผู้ชายคนนั้นเขาก็อยู่ในช่วงเคลียร์งา
อ่า
น ถ้าเกิดว่าทุกอย่างแบบเรียบร้อยก็อยากให้ได้มาด้วยกัน
อ่าก็แสดงว่าคือตั้งใจอยากจะไปเป็นแก๊งๆด้วยกันนี่แหละเนาะ
จริงๆก็ตั้งใจอย่างนั้นมาตลอดเลยค่ะอยากให้เขาไปด้วยจริงๆไปไหนก็อยากให้เขาไปทุกที่แหละค่ะ
อ่า ขาดเขาไม่ได้เลยเหรอคะ
ค่อยๆด้วยความเราทำงานกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยปีใหม่ก็อยากให้ทุกทั้งสองฝ่ายเคลียร์งานเสร็จๆแล้วได้ไปด้วยกัน
อ๋อ เออได้มีเวลาแบบพักผ่อนกันหน่อย เออ
อันนี้คือเคลียร์คิวลงตัวอะไรหรือยัง
ติด
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรลงตัวเลยค่ะที่กำลังพูดอยู่นี่คือทั้งสองคนพยายามหรืออย่างน้อยแบบ
เออ
อย่างนั้นถ้าเขาแบบได้ตามมาอะไรเงี้ยเราก็คงจะดีใจ
ก็ยังดีมาเจอสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักวันสองวันร่วมทริป
มายืนตรงนี้เราก็พูดก็ได้นะ หยอกหยอก
อ่ะแต่คนก็อาจจะคาดหวังเนาะเป็นเขาดาวแรกของคู่เราอะไรอย่างนี้
เออ เออ
ก็ไม่แรกนะคะ
วายอันนี้บอกหรืออวดนะคะ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าในสถานะในสถานะแบบว่า
บอกบอกบอกแต่ทุกคนรู้อยู่แล้ว อ๋อรัก
อะไรอย่างนี้เออใช่ไหม
เออ ในฐานะแฟน
อืมค่ะ
พูดไปเลยค่ะเป็นดาราต่อไปค่ะ
ก็ใช่ไงแต่ว่าก็อยากเรารอดูว่าจะเคลียร์ได้ไหมอยากให้เขาไปเหมือนกันค่ะอยากเขาดาวด้วย
เออ เออ แต่ว่าก็บอกนายไปแล้วว่าเออถ้าแบบว่าก็ตามมาก็ยังดี
ใช่
อืม อืม อ่ะ
ที่ผ่านมา
เออ
อ่าไปไปไปสวัสดีคุณพ่อด้วย
อ่า
ใช่ใช่ค่ะ ก็วันนั้นเหมือนเขาตามอันนั้นก็ตามมาเหมือนกันค่ะตามมาเราก็ไปส่วนใหญ่วันพ่อหนูก็จะอยู่กับคุณพ่ออยู่แล้ว แล้วก็
อืมไฟมัน
ไม่มีคนดับไฟอยู่กับคุณพ่ออยู่แล้ว
เออ
แล้วก็เอาพวงมาลัยไปไหว้โดยปกติอะไรเงี้ยก็เลยชวนเขามาด้วย
เออ อันนี้คือเป็นปีแรกในฐานะแบบว่า ว่าว่าที่ลูกเขย
ลูกเขย พ่อบอกว่าเป็นลูกชายอีกคน
อ่า
พ่อก็พ่อก็อวยพรให้หนูแล้วก็ส่วนใหญ่อวยพรให้นายเยอะกว่าด้วย
อ่าเออเก่งไหมนายวันนั้นเขาเก่งเจสกาไหม
ตอนแรกเขาก็ตื่นเต้นนะเขาบอกว่าทำยังไงบอกชิลมากไปกินข้าวไปอะไรเฉยๆอะไรเงี้ยเขาก็เขาเขาไหว้จริงๆเขาก็ชิลเขาอวยพรพ่อยาวเหมือนกันค่ะเขาก็เลยได้พรกลับมายาวส่วนเราเป็นติดเล่นก็เลยได้พรสั้นกว่า
เออเออ เออ อ่าอ่า เอา
วันนั้นเขาเตรียมตัวอยู่ยาวไหมว่าแบบจะไปเป็นคุณพ่อต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรยังไงไหม
เออ
ไม่หรอกค่ะชิลชิลจริงๆตอนเหมือนทริปนั้นเขาไปญี่ปุ่นมาเขาก็ซื้อแบบพวกเครื่องโกนหนวดอะไรเงี้ยมาฝากคุณพ่ออย่างเงี้ยน่ารัก
เออ อ่า เออ
ว่าแต่ว่า
แต่พ่อหนวดไม่ขึ้นละมั้ง ไม่มีไม่มี
แซวอ่ะเรียกว่าแบบฝากตัวอะไรอย่างนี้ไหมคะฝากเนื้อฝากตัวกับครอบครัว
เออ เออ
ก็มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นคือว่ามันเป็นวันสำคัญที่เป็นเหมือนวันพ่อด้วยอะไรเงี้ยก็ก็อวยพรรับพรกันเป็นสิริมงคลกับเด็กๆซะมากกว่า
อืม อืม
แต่ในโซเชียลก็คือแบบว่าเนาะแบบว่าเข้ามา support เข้ามา feed กันใหญ่เลย
ใช่คนแซว
เออ คุณพ่อประทับใจไหมคุณพ่อพูดถึงนายยังไงบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะอวยพรแหละค่ะอย่างวันนั้นก็จะอยากให้พวกหนูแบบมีงานมีหน้าที่การงานสมบูรณ์มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเพราะพวกหนูสองคนทำงานเยอะช่วงนี้งานเยอะ
คุณพ่อมีฝากเราไหมว่าเออนายแบบ
ดูแลตัวเอง
ทำใจหน่อยนะ
ด้วยนะดีใจดีใจกับใคร
เออแบบทำใจหน่อยนะเอาลูกสาวพ่อไป เป็นภาระหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาคงบอกว่าเอออย่าเอามาคืนนะอะไรอย่างงี้เป็นไปได้
อ่า
ไปแล้วไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไปแล้ว
มีไหมมีไหม
โอ้ยแซวเล่น
ไม่ให้แล้วให้เลยไง
เออ
ไม่
มีไหมแม่คุณพ่อมีฝากไหมว่าเออดูแลกันดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ค่ะก็คุย ไม่ค่อยค่ะก็จะอวยพรเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทั่วไป
อ่า
อ่ะอย่างล่าสุดเหมือนพี่เฟิร์นก็เหมือนควงกันไปงานที่สิงคโปร์ขึ้นปกอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้
แต่คู่เรา
เออ L L
ฟังได้ ไหม
เดี๋ยวพูดทางผิดชื่อแก
อ๋อ จี คิว
ยังไม่ยังไม่ถูกยังไม่ถูกสักคำ
ตั้งเลยแก
ห้าสี่สามสองค่ะขอโทษแทนทีด้วยค่ะ
ไปค่ะ
ก็ไปถ่ายหนังสือที่สิงคโปร์กันค่ะแล้วก็มีการแบบโปรโมทห้างให้ทางนู้นเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ก็ก็เป็นทริปที่น่ารักดีค่ะสนุกแล้วก็ที่นู่นคือนายเขาเขาเซียนร้านอาหารที่นู่นค่ะก็จะแบบว่าอันนี้อร่อยครัวซองนั้นอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ พาไปกิน
สิงคโปร์นี่ไปทุกเดือนไหมคะเหมือนเดือนก่อนก็ไปหรือว่ามันเป็นธีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
เขาทำอย่างนั้นเหรอ
ไม่งง
น่าจะครั้งเดียวแหละค่ะแต่ว่าแต่ว่าเราเพิ่งได้มี
ไม่ครั้งเดียว
งานต้องออกก่อนเราถึงจะลงรูปโปรโมทได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ค่ะเรียกว่างานคู่ก็คือปังส่งท้ายปีเลย
ก็ดีใจค่ะมีคนแบบว่าอยากจ้างพวกเราก็ดีใจ
อ่าอันนี้คือโปรเป็นโปรเจกต์ลับที่นายเคยบอกว่าที่ไปถ่ายด้วยกันที่สิงคโปร์ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
คือขึ้นปกนิตยสาร
ใช่
เออมีสัมภาษณ์อะไรพิเศษอะไรที่นู่นคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ตอนนี้ยังเลยค่ะแต่ไปได้อีกค่ะ
อ่า อ่ามีคิวเหรอ
ยังไม่มีหรอกตอนนี้ถ่ายละครเยอะ
เออ อ่า
เดี๋ยวละครหมดไปได้ค่ะ
เออ
ถ้าเทียบงานคู่ตอนนี้ก็คือแบบมีงานคู่มาเรื่อยๆเลยไหมคะเฟิร์น
ก็มีมีคุยคุยอยู่เรื่อยๆเลยค่ะแต่ก็คือตอนนี้ด้วยความที่เขาก็ละครเร่งจะปิดมกราของของใบมีประมาณมีโปรเจกต์ค้างอยู่สี่เรื่องก็เลย
อืม อืม
ยังแบบอ่ายังไงดีอะไรเงี้ย
อ่ะโอเค
แล้วก็เรื่องของ
อ่าอ่ามาต่อมีมีมีเออมีอีกมีอีกคุณแม่มา
ไม่ให้โอกาสเลย แกก็ตัดจบ
ก็คือก่อนหน้านี้เหมือนแบบแอนโทเนียเขาแบบว่าแบบเออมีที่นายอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
เราเห็นแล้วใช่ไหม
เราเห็นเราก็ปลื้มใจไปด้วยเพราะว่าวันนั้นเราก็เชียร์อยู่ชิดขอบจออะไรอย่างงี้แต่ก็มีบ่นที่นายไปว่าอุ้ย
เออ
อัดคลิปเป็นทางการมากเลย ก็บอกว่าหรอหรอดูทางการไปหรออะไรเงี้ยแต่เขาจะแบบเหมือนเขาจะสุภาพจะแบบจะเกรงนิดนึงเวลาเราถ่ายคลิปให้อะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
ในฐานะแฟนมีคนแบบกรี๊ดแฟนเราแบบนี้เรายังไงบ้างคะ
ภูมิใจ
น่ารักดีเนาะสาวๆมาแบบ
สาว
ชื่นชม
เออ
ๆซึ่งตัวนายเองก็ชมแอนโทเนียอยู่แล้วก็แบบโหเขาสวยมากเลยเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
พิมพ์มาถามหนูว่าทำไลน์ไม่ตอบบอกว่าเชียร์นางงามอยู่ดูซาอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องดูด้วยฝั่งกองเขาก็ดูด้วยอะไรเงี้ย
เออ
เป็น moment น่ารักน่ารักเเนาะ
อ่าน่ารัก
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่
เรียบร้อย
เรียบ
า
ค่ะอินเสิร์ตนะคะ
ร้อยค่ะ insert ค่ะ
สดจริง
insert สดจริงแล้วสดจริงแล้ว
ทำไมอันนี้ทำไมอันนี้มีขาไม้อยู่อันเดียวอะ
เขา
ให้ทุกคนดูโบ
เออเขา